วิเคราะห์หน้ากากมดงานจากคอมเมนต์
Don't make me close one more door. I don't wanna hurt anymore.
เสียงใสๆร้องชิวๆไม่พ่นไฟ น้ำเสียงแบบนี้ แก้วเสียงแบบนี้ทำให้ผมนึกถึงนักแสดงคนหนึ่งที่มีความสามารถในการร้องเพลงขึ้นมาทันทีเลยครับ คุณพิมพ์ พิมประภา แต่ก็มีบางคอมเมนต์เชื่อว่า ภายใต้หน้ากากมดงานเนี่ย คือคุณโบเมลดา คุณแพรวานิชาพัฒน์หรือแม้แต่คุณกรีนอัสดาพร แม้กระทั่งคุณไอซ์อภิสดา ก็มีบางคอมเมนต์ทายกันเอาไว้ แต่วันนี้ผมขอทายว่าภายใต้หน้ากากมดงาน คือคุณพิมพ์ พิมประภา แน่นอนครับ ทุกคนมีความคิดเห็นว่ายังไง และคิดว่าใครอยู่ภายใต้หน้ากากมดงาน ก็ร่วมแสดงความคิดเห็นในคอมเมนต์ได้นะครับ และนี่คือ วิเคราะห์หน้ากากมดงานจากคอมเมนต์ หากมีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ
I won't give up till I'm on top, yeah.
You know I'm always honest, there ain't no way I'm ever stopping.
I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
I'm always flirting with pain, she like to hurt me and maim. I'm always working to change, but she's still lurking the same. I keep on building a dynasty while the haters.